การสร้างสารรค์สิ่งใหม่ๆคุณต้องมีความฝันผมฝันอยากจะเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนผมไม่ลังเลที่จะทุ่มเทให้กับมันทั้งชีวิตผมออฟซูเปเดตพัฒรวดีวรคุณผมเกิดในครอบครัวคนจีนพ่อผมสอนเสมอว่าไม่มีความจนในหมู่คนขยนันผมมีความเชื่ออย่างนั้นมาโดยตลอดครับ ผมจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดนครราชสีมาผมทำงานประจํามาเยอะและผมผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจร้านคอมพิวเตอร์ร้านอินเทอร์เน็ตโดยผมทุ่มเทในการทําธุรกิจนี้ในระยะ5ปีแต่ผมกลับได้ผลลัพธ์คือผมเป็นหนี้ธนาคารและผมก็มีร่างกายสุดโทมแต่สิ่งสําคัญคือผมหยุดมันไม่ได้เลย ผมคิดเสมอว่าผมน่าจะเจออาชีพอาชีพหนึ่งที่ผมทำงานหนักๆในช่วงระยะเวลาเวลาหนึ่งและผมสามารถหยุดสามารถไปใช้ชีวิตแบบไร้กังวลได้ในที่สุดผมก็พบกับบริษัท Gen e ส Global หลังจากที่ผมได้พบกับบริษัทเจ n นสมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงแต่มันกับชีวิตผมและครอบครัวผมเลยทีเดียวผมได้อิสระภาพด้านการเงินเวลา ผมได้รถในฝันบ้านในฝันท่องเที่ยวทั่วโลกและผมมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นดูดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดลูมิเนส วันนี้ต้องขอขอบคุณพาร์ทเนอร์หลักๆพาร์ทเนอร์แรกบริษัทเจเนที่เป็น global business ที่ทำให้เราขยายธุรกิจนี้ไปได้ทั่วโลกผมมากลเกินกว่าความฝันที่ผมฝันไว้เยอะมากครับ จากคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นไอคอนกลายเป็นต้นแบบที่มีผู้คนอยากเดินตามมามากมายเป้าหมายของผมผมจะขยายธุรกิจนี้ไปทั่วโลกผมเชื่อว่าผมทำได้คุณก็ทำได้ I love the icon I love Janice